รื่องใหญ่ในตลาดตราสารหนี้ทำไมนักลงทุนถึงเลือกเทขายตราสารหนี้ทั่วโลก แล้วนักลงทุนไทยควรที่จะทำยังไง มาฟังกันใน Market Brief โดย Aim Martina อาทิตย์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าเรื่องตลาดตราสารหนี้นะคะ ว่าทำไมคนถึงแห่เทขายตราสารหนี้ตัวยาวๆของทั้งอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเราเป็นคนไทยนะคะ ถือกองทุนตราสารหนี้เราควรจะทำยังไงนะคะ มาฟังกันใน Market Brief ค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะ อย่าลืมให้กำลังใจเอมด้วยการกด subscribe นะคะ ให้ช่อง Aim Martina ด้วยค่ะ เพื่อให้เพื่อนๆไม่พลาดทุกๆคลิปที่เอมอัปโหลดนะคะ ในอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะมีเรื่องที่ใหญ่มากๆในตลาดตราสารหนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็น chaos หรือว่าชุลมุนเลยค่ะ คือตราสารหนี้ทั้งอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยถูกเทขาย ไม่มี demand ไม่มีคนรับซื้อนะคะทำให้ราคาบอนด์เนี่ยร่วงแล้วก็ยิวปรับตัวขึ้นเป็นอย่างมากเลยค่ะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้สะเทือนหลากหลายสินทรัพย์เลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้ยิวปรับตัวขึ้นราคาพันธบัตรปรับตัวลงนะคะ และก็ตลาดหุ้นนะคะ อเมริกาเนี่ยปรับตัวลงค่ะในขณะที่ราคาทองแล้วก็บิตคอยน์ปรับตัวขึ้นนะคะ และก็มีคนบอกค่ะว่าถ้าสมมติว่ายิวของสหรัฐตราสารหนี้เนี่ยปรับตัวขึ้นนะคะ มันจะสะเทือนยิวทั่วโลกเลยค่ะตอนนี้ดูเหมือนกับว่านักลงทุนเนี่ยเห็นพ้องต้องกันนะคะว่าถ้ารัฐบาลจะใช้จ่ายกันมหาศาลขนาดนี้จะก่อหนี้กันเยอะขนาดนี้นะคะยิวไม่ควรที่จะอยู่ในระดับนี้ค่ะเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่เพียงในอเมริกานะคะแต่ตอนนี้เป็นสถานการณ์ของทั่วโลกเลยค่ะจะเห็นว่าตอนนี้คนไม่มั่นใจในพันธบัตรรัฐบาลนะคะโดยเฉพาะตัว10ปีหรือว่าพันธบัตรระยะยาวของอเมริกาค่ะตอนนี้พันธบัตรรัฐบาล10ปีปรับตัวขึ้นนะคะสะท้อนถึงความไม่มั่นใจนะคะในการใช้จ่ายของรัฐบาลค่ะและพันธบัตรของรัฐบาลญี่ปุ่นก็เป็นนะคะตอนนี้ตัว30ปีขึ้นทะลุ3เป็นครั้งแรกที่เราเห็นในรอบ20ปีเลยค่ะเรื่องนี้นะคะไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในอเมริกาและก็ญี่ปุ่นค่ะอย่างที่สกอตต์เบเซนต์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของอเมริกาบอกว่ามันเป็น global phenomenon นะก็คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกค่ะไปดูที่เยอรมันนะคะในตอนปี 2022 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยยิวของพันธบัตรรัฐบาล 30 ปียังอยู่ที่สูงอยู่เลยนะคะณวันนี้อยู่ที่ 3% แล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นว่านักลงทุนที่ลงทุนในพันธบัตรทั่วโลกเนี่ยต่างก็ปรับ เลเวลของยิวที่รับได้ขึ้นมาใหม่นะคะเพราะว่าเห็นแผนการก่อหนี้ของรัฐบาลในอนาคตเห็นแผนว่าหนี้ของแต่ละประเทศก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็รายได้ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นทันนะคะค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นยิวที่รับได้เนี่ยจะต้องเพิ่มขึ้นค่ะ นี้เรามาวิเคราะห์กันนะคะว่าทำไมคนถึงเลือกที่จะเทขายพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นค่ะทำไมอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นถึงปรับตัวขึ้นสูงขนาดนี้ค่ะอย่างแรกนะคะที่เราต้องรู้ก็คือตอนนี้อัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นอายุ 20 ปีปรับตัวขึ้นพุ่งถึง 2.5 สูงที่สุดตั้งแต่ปี 2000 เลยนะคะ อันนี้มันมาจากทั้งปัจจัยทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ ได้แก่อันแรกค่ะ ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับแผน quantitative tightening ของธนาคารกลางญี่ปุ่นค่ะ ก็คือ BOJ เนี่ยเขามีแผนที่จะหยุดซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะคะ หรือว่าแม้แต่อาจจะมีการขายออกมาค่ะ แต่ว่าอันนี้มันก็ยังมีความไม่แน่นอน แต่มันก็สร้างสะเทือนสั่นความสั่นสะเทือนให้กับตลาดพันธบัตรค่ะ เพราะว่า BOJ เนี่ยถือ JGB หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นถึง 50% ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าผู้เล่นรายใหญ่เลือกที่จะหยุดซื้อหรือว่าจะขายออกมาเนี่ยแน่นอนจะมี sentiment หรือว่ามีแรงส่งทำให้ยิวปรับตัวขึ้นได้แน่นอนนะคะ ที่ 2 ค่ะ พันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นตัว 20 ปีที่เพิ่งมีการประมูลล่าสุดนะคะ ก็ demand ต่ำมากในรอบ 12 ปีค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ เงินเฟ้อนะคะ ตอนนี้ในญี่ปุ่นเนี่ยปรับตัวขึ้นนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเสียงจากพรรคฝ่ายตรงข้ามนะคะ ฝ่ายค้านเนี่ยเรียกร้องให้รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยลดภาษีเพื่อที่จะช่วยประชาชนเกี่ยวกับค่าครองชีพนะคะ ยิ่งลดภาษีก็เหมือนกับยิ่งลดรายได้ของรัฐบาลใช่ไหมคะ แล้วก็จะทำให้รายรับของรัฐบาลเนี่ยน้อยไปอีกหนี้ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ทีนี้เนี่ยพอไปส่องดูยิวล่าสุดของพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นค่ะ ตัว 10 ปีเนี่ยตอนนี้ทะลุขึ้นมาอยู่ที่ 1.5 20 ปีอยู่ที่ 2.5 และ 30 ปีเนี่ยทะลุ 3 ไปแล้วนะคะ ทีนี้พอยิวปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ทำให้ค่าเงินเยนเนี่ยกลับมาแข็งค่ะ เพราะว่าตอนนี้กลายเป็นว่ามีความต้องการที่จะกลับเข้ามาซื้อพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่ายิวเนี่ยเริ่มน่าสนใจค่ะ นักลงทุนญี่ปุ่นที่เคยเอาเงินญี่ปุ่นแล้วก็แลกออกไปลงทุนต่างประเทศเนี่ยก็เริ่มที่จะกลับลงมาลงทุนภายในประเทศนะคะ นอกจากนี้คนก็จะพยายามกระจายความเสี่ยงออกจากพันธบัตรรัฐบาลอเมริกา โดยที่บางส่วนเนี่ยก็มาลงในพันธบัตรตลาดญี่ปุ่นอีกนะคะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าค่าเงินเยนเนี่ยกลับมาแข็งนะคะ เพราะว่าคนเนี่ยแห่กลับมาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ซื้อเงินเยนแล้วก็ขายดอลลาร์ค่ะสรุปเรื่องใหญ่ของทำไมคนถึงขายพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะ ก็คือ 1 คือผู้เล่นรายใหญ่ นั่นก็คือธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ เนี่ยมีแผนที่จะขายหรือว่าหยุดซื้อพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะ อันที่ 2 ก็คือหนี้ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ debt to GDP ของประเทศญี่ปุ่นอยู่ที่ 260% ต่อ GDP นะคะ อันนี้สูงมากๆนะคะ แล้วก็รายได้จากภาษียังจะลดลงอีกนะคะ อันที่ 3 ก็คือเงินเฟ้อที่ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ 4 ก็คือ demand ค่ะ ไม่มีความต้องการซื้อนะคะพันธบัตรรัฐบาลตัวยาวๆค่ะ อันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมยิวของพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นถึงปรับตัวขึ้น แล้วก็ไม่มีคนซื้อค่ะ ทีนี้ถ้าเราเห็นว่ามี flow บางส่วนเนี่ยที่กลับเข้ามาซื้อพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นเพราะว่ายิวปรับตัวขึ้นเริ่มน่าสนใจนะคะ ทีนี้เขาจะต้องขายอะไรออกมาบางอย่าง เป้าหมายในการขายนั้นก็คือตราสารหนี้อเมริกาค่ะทำไมคนถึงขายตราสารหนี้อเมริกานะคะ เรื่องที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ค่ะก็คือร่างกฎหมายการลดภาษีของประธานาธิบดีทรัมป์นะคะได้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสแล้วค่ะด้วยคะแนน 215 ต่อ 214 นะคะ ซึ่งผ่านแบบเฉียดฉิวค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเบื้องหลังก็คือว่ามี 2 คนที่เป็นของพรรคเดโมแครตที่จริงๆจะโหวตไม่ให้ผ่านนะคะ แต่ว่าคนนึงเนี่ยดันหลับไปเพราะว่าเป็นการแบบพิจารณาที่ใช้ชั่วโมงยาวนานมาก คนนึงก็คือหลับไปนะคะ อีกคนนึงพอดีเสียชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยผ่านได้แบบเฉียดฉิวมากๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยพอผ่านร่างสสเนี่ยนะคะ ในร่างนี้เขาบอกว่าจะมีการขยายเพดานหนี้เป็น 4 ล้านล้านเหรียญนะคะ แล้วก็มีการต่ออายุการลดภาษีนิติบุคคลนะคะ นอกจากนี้จะมีการยกเว้นภาษี OT แล้วก็ยกเว้นภาษีทิปด้วยค่ะ อันนี้ก็จะทำให้รายได้ของรัฐบาลยิ่งลดลงไปอีกนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะในด้านค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ดูเหมือนจะลดไม่ได้เท่าไหร่ค่ะ ก็มีความพยายามในการลดงบ Medicaid นะคะ แล้วก็ลดงบพวกอาหารพลังงานสะอาดค่ะ แต่ว่าไปเพิ่มงบกลาโหมแทน แล้วก็ความมั่นคงทางด้านชายแดนนะคะ ทีนี้นักลงทุนก็เริ่มกังวลแล้วค่ะว่าพอลดภาษีใช่ไหมคะก็เป็นการลดรายได้ของรัฐบาลนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ลดไม่ได้เท่าไหร่ค่ะ แล้วร่างกฎหมายเนี่ยจะทำให้ประเทศอเมริกาก่อหนี้เพิ่มอีกมหาศาลนะคะแล้วก็เสี่ยงต่อเรื่องอันดับความน่าเชื่อถือ ซึ่ง Moody's เนี่ยเพิ่ง downgrade credit rating ของประเทศไปด้วยซ้ำค่ะตอนนี้ดอกเบี้ยที่รัฐบาลอเมริกาจะต้องชำระในแต่ละปีเพื่อนๆ มันคิดเป็นถึงประมาณ 9 แสนล้านเหรียญนะคะ ซึ่งคิดเป็นประมาณ 19% ของรายได้ของประเทศในแต่ละปีค่ะ และมากกว่า 3% ของ GDP นะคะรายจ่ายตรงนี้คือเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดนะคะ ตั้งแต่ปี 1990 เลยค่ะนะคะ อันนี้คือแค่ค่าใช้จ่ายในเรื่องของดอกเบี้ยนะ ก็คือสูงแล้ว แล้วก็สูงมากๆในแต่ละปีนะคะ ตอนนี้ค่าใช้จ่ายของรัฐบาลทั้งหมดถ้าดูทั้งหมดเนี่ยคิดเป็น 23% ต่อ GDP แต่รายได้คิดเป็นแค่ 17% ต่อ GDP นะ ถ้าสมมติเอา 23 มาลบ 17 เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่ามันคือช่องว่างประมาณ 6% ต่อ GDP อันนี้แหละก็คือรายได้นะคะที่ไม่พอกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปี 6% ของ GDP คือการขาดดุลของประเทศอเมริกาในแต่ละปีนะคะ หรือว่า 6% นี้ก็คือเท่ากับ 2 ล้านล้านเหรียญเลย เพราะฉะนั้นมันก็คือการก่อหนี้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทบต้นไปทุกๆปี อันนี้มันเป็นสถานการณ์ที่นักลงทุนเนี่ยค่อนข้างกังวลนะคะ แล้วก็เป็นเหตุผลว่าทำไม Moody ถึงเลือกที่จะลดอันดับ Credit Rating ในช่วงนี้นะคะ และพอลดอันดับ Credit Rating บวกกับงบนะคะประมาณที่เพิ่งผ่านร่างไปเนี่ยก็ทำให้นักลงทุนขาดความมั่นใจ แล้วก็ตราสารหนี้อเมริกาถูกเทขายอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะพันธบัตรรัฐบาลค่ะ ซึ่งตอนนี้ทำให้ยิวของ US Treasury ตัว 10 ปีเนี่ยขึ้นไปอยู่ที่ 4.5 นะคะ แล้วก็มีบางช่วงที่ทะลุ 4.5 ด้วย ส่วนพันธบัตรรัฐบาล 30 ปีเนี่ยอยู่ที่ 5% นะคะ เพราะฉะนั้นคนก็มองว่ายังไงรัฐบาลอเมริกาเนี่ยรายได้ก็ไม่พอค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะคะ พยายามลดค่าใช้จ่ายก็ลดได้น้อยมาก อย่างเช่นกระทรวง DOGE เนี่ยก็ลดได้แค่ 0.5% ต่อ GDP นะคะแล้วก็ยังไงก็ต้องมีการก่อหนี้เพิ่มในแต่ละปีค่ะนะคะแล้วก็พอก่อหนี้จะต้องทำยังไงก็ต้องมีการออกพันธบัตรออกมานะคะและก็ประเทศที่หนี้สูงขนาดนี้และก็ก่อหนี้ในทุกๆปีขนาดนี้เพราะฉะนั้นนักลงทุนที่ให้อเมริกายืมควรที่จะต้องได้ยิวที่สูงกว่านี้อันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมยิวของพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาถึงปรับตัวสูงขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะซ้ำร้ายไปยิ่งกว่านั้นก็คือว่าจีนค่ะประเทศจีนเนี่ยเห็นว่ามีการขาย US Treasury หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะจากเดิมที่จีนเนี่ยถือครองพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาเป็นอันดับที่2นะคะตอนนี้หล่นลงมาเป็นอันดับที่3นะคะแล้วก็เป็นอังกฤษที่แซงหน้าขึ้นไปแล้วค่ะนะคะจะเห็นว่าจีนเนี่ยก็ยังเทขาย US Treasury ออกมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็หันไปซื้อทองแทนค่ะเป็นการกระจายความเสี่ยงนะคะเพราะฉะนั้นปกติแล้วค่ะเวลาที่อเมริกาหนี้เยอะเนี่ยดอกเบี้ยจะไม่สูงเพราะฉะนั้นแต่ก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นปัญหามากเพราะว่าดอกเบี้ยมันไม่ได้สูงใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาที่ว่าหนี้ก็สูงแล้วดอกเบี้ยนะคะก็สูงดูอย่างตัว Fed Fund Rate นะคะก็อยู่ที่ประมาณ 4% เพราะฉะนั้นหนี้ก็สูงดอกเบี้ยก็สูงมันก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายในเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยสูงขึ้นไปอีกนะคะซึ่งวิธีในการลดหนี้เนี่ยก็ทำได้มีไม่กี่วิธีค่ะข้อแรกก็คือ 1 ลดค่าใช้จ่ายอันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมกระทรวงดอชถึงพยายามที่จะรีด efficiency นะคะแต่ว่าก็ลดได้ไม่เยอะนะคะเมื่อเทียบกับหนี้ที่มีนะคะอันที่2ก็คือเพิ่มรายได้อันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมประธานาธิบดีทรัมป์ถึงพยายามหารายได้ผ่านพวกภาษีนำเข้าเก็บภาษีจากต่างประเทศนะคะอันที่3ก็คือทำให้เงินเฟ้อขึ้นค่ะเงินเฟ้อขึ้นก็จะทำให้มูลค่าของเงินมีค่าน้อยลงนะคะเวลาที่จ่ายคืนหนี้เนี่ยก็จะมีค่าน้อยลงนะคะคนที่เป็นหนี้เนี่ยก็จะชอบเงินเฟ้อแต่เจ้าหนี้เนี่ยก็จะไม่ชอบเงินเฟ้อค่ะข้อที่4ค่ะก็คือการลดดอกเบี้ยนะคะอันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมประธานาธิบดีทรัมป์ถึงอยากให้เฟดเนี่ยเขาลดดอกเบี้ยเพื่อให้ภาระหนี้มันน้อยลงค่ะแต่ดูเหมือนตอนนี้พอเงินเฟ้อปรับ ตัวยังคงตัวอยู่ยังไม่ปรับตัวลงมาเนี่ยก็ทำให้เฟดเนี่ยลดดอกเบี้ยได้ช้าลงนะคะจากเดิมที่เคยคิดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยได้จำนวนครั้งมากกว่านี้ในปีนี้ค่ะ ทีนี้ค่ะในฝั่งของนักลงทุนไทยอย่างเรานะคะจะทำยังไงนะคะก็จะเห็นว่า1คือนักลงทุนที่ไปลงกองทุนตราสารหนี้ทั่วโลกนะคะถ้าสมมติว่ายิวของพันธบัตรที่กองทุนนั้นลงทุนอยู่ในตัวยาวเนี่ยก็อาจจะพิจารณาหากองทุนที่มีการลงทุนในตราสารหนี้โลกที่เป็น duration สั้นๆนะคะก็อาจจะเซฟกว่า duration ที่ยาวๆค่ะนะคะเพราะว่าเวลาที่ยิวของพันธบัตรปรับตัวขึ้นเนี่ยก็อาจจะขาดทุนได้นะคะเพราะฉะนั้นหลบมาหา duration ที่สั้นๆนะคะอันที่2ค่ะเราคิดว่ากองทุนที่เป็นตราสารหนี้ไทยเนี่ยยังมีความปลอดภัยแล้วก็มีความนิ่งนะคะของผลตอบแทนค่ะไม่หวือหวาไม่ผันผวนแต่ได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างสม่ำเสมอนะคะก็จะเห็นว่ากองทุนตราสารหนี้ไทยเนี่ย ถ้าเทียบกับกองทุนตราสารหนี้โลกเนี่ยของไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะผันผวนต่ำนะคะตราสารหนี้โลกถ้าหักค่าที่เราต้องจ่ายสำหรับ FX hedging cost แล้วเนี่ยผลตอบแทนก็เท่าๆใกล้กับกองทุนของตราสารหนี้ไทยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าให้เลือกระหว่างกองทุนตราสารหนี้ไทยกับกองทุนตราสารหนี้โลกเนี่ยเอ็มคิดว่าของไทยเนี่ยยังคงปลอดภัยมากกว่าค่ะ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะช่วยตอบคำถามนะคะ แล้วก็ความกังวลสำหรับตลาดตราสารหนี้แล้วก็ตลาดบอนด์ว่าทำไมยิวถึงปรับตัวขึ้นได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมให้กำลังใจเอมด้วยการกด subscribe ให้ช่อง Aim Martina ด้วยนะคะ เจอกันวันอาทิตย์หน้าเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ